พอกันทีครับ ย้ำนะครับ ผมไม่สนับสนุนเวย์โปรตีนตกฉลาก 100% ครับ สวัสดีครับ ผมดนุพลชิลลี่นะครับ หัวหน้าพรรคเวนิยมนะครับผม 10 ปีที่ผ่านมานี้นะครับผมเราโดนเผด็จการวงการเวย์โปรตีนครับ การโกงนะครับ แม้เป็นเพียง 1% ก็คือโกงครับ 0.1% ก็คือโกงครับ ฉะนั้นสินค้าที่ขายทุกตัวบนเว็บไซต์ของ FITWHEY นะครับ จะต้องมีโปรตีนเกินฉลาก 100% ครับ นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อคุณจ่ายตังค์ซื้อของ คุณจ่ายไปในราคา 100% ครับ สินค้าที่คุณควรได้รับ ก็ควรเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ 100% ไม่ใช่ 99.9 ไม่ใช่ 99.99 นะครับผม เพราะว่าการโกงนั้นอยู่ที่เจตนาครับ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข แล้วขอถามง่ายๆ ถามเลขในใจง่ายๆ ว่าอย.ไทย ให้โปรตีนตกฉลากได้อย่างถูกกฎหมายกี่เปอร์เซ็นต์ 20% คือคำตอบ 20% เป็นปริมาณของโปรตีนที่สามารถตกฉลากได้อย่างถูกกฎหมายนะครับ แต่ด้วยช่องว่างของกฎหมายตรงนี้นะครับ ที่ไม่ได้เป็นแค่ไทยวงเล็บว่าทั่วโลกนะครับผมยอมให้ผู้ขายสามารถที่จะเขียนบนฉลากได้ว่าเนี่ยโปรตีนมีอยู่สมมุติ 100 กรัมนะครับ แต่จริงๆเนี่ยนะครับใส่โปรตีนลงไปเนี่ยแค่เพียง 80 กรัมก็พอ ส่วนอีก 20 กรัมเนี่ยจะใส่เป็นแป้งเป็นไขมันเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วตาสีตาสาอย่างเราเนี่ยนะครับเอาไปชั่งบนตาชั่ง ก็ไม่มีทางรู้หรอกนะครับ ว่าน้ำหนักทั้งถุงเนี้ยสั่งมา 5 โลแล้วตรงเป๊ะเนี่ย ใน 5 โลเนี้ยมันมีโปรตีนอยู่เท่าไหร่จริงๆ นอกจากเพียงอย่างเดียวครับ นั่นก็คือการส่งตรวจวิเคราะห์นะครับผลแลบกรดอะมิโน เพื่อได้รู้ว่าโปรตีนที่อยู่ในนั้น มีโปรตีนตามฉลาก 100% และเป็นโปรตีนแท้จริงๆ วงการเวย์โปรตีนครับไม่มีเจ้าไหนนะครับที่กล้าเอาเวย์โปรตีนไปตรวจและอัปโหลดผลแลบขึ้นเว็บไซต์นะครับ เราเกิดมาบนโลกของทุนนิยมนะครับกฎเกณฑ์บอกไว้ว่าต้องแข่งขันอย่างเลือกไม่ได้สำหรับคนที่ใจไม่นิ่งพอนะครับผม ก็จะโดนกฎของทุนนั้นบีบให้ทำ ในสิ่งที่ไม่ขาวสะอาดเท่าไหร่นะครับนั่นหมายถึงว่าปัจจุบันนี้ในตลาดโลกนะครับมีสินค้าเวย์โปรตีนมากมายนะครับที่เขียนฉลากว่า 100% แต่แท้จริงโปรตีนที่อยู่ในนั้นนะครับ ก็ 95% บ้าง 90% บ้างแล้วแต่กฎหมายแต่ละประเทศ สิ่งที่ผมจะออกมาพูดในวันนี้ก็คือว่าใจของผมนั้นนิ่งและตัดขาดออกจากทุนได้นะครับ ผมยังแข่งขันอยู่ในบนโลกของทุนนิยม แต่ผมจะแข่งขันบนกติกาที่ขาวสะอาดนะครับหากเรามองย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับโปรตีนทุกแหล่งแพงขึ้นครับตั้งแต่ไก่นม หมู ทูน่า แซลมอน โยเกิร์ต เนื้อจระเข้นะครับทุกอย่างแพงขึ้นหมดเลยนะครับแต่มีโปรตีนจากแหล่งแหล่งหนึ่งนะครับถูกลงนะครับผมนั่นก็เป็นเพราะว่า FITWHEY นะครับมีนโยบายที่จะ ควบคุมและก็ลดราคาเวย์นะครับสวนกระแสกับทุกแหล่งโปรตีนนะครับเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับเวย์10 ปอนด์เนี่ยราคาอยู่ 4,500 นะครับแต่ที่ FITWHEY นะครับผมจาก 4,500 ราคาเวย์สมัยก่อนตอนนี้เหลือเพียง 3,000 บาทนะครับราคาลดลงมากว่า 1 ใน 3 นะครับสวนกระแสกับอัตราเงินเฟ้อถ้าคิดเทียบกันเป็นสัดส่วนเรียกว่าถูกจนบอกไม่ถูกครับอย่าลืมนะครับเลือกพรรคเวนิยม สิ่งที่ผมจะมาบอกวันนี้คือ FITWHEY ลด 20% ทั้งเซ็ตโปรโมชั่นเพิ่มน้ำหนักเวย์โปรตีนเครื่องออกกำลังกายและสินค้าอื่นอีกมากมาย แล้วก็ยืนยันคำเดิมครับผมไม่สนับสนุนโปรตีนตกฉลาก 100% เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่สนับสนุนแม่งทุกยี่ห้อเลยจำไว้ครับ Passion 99 Business เพียงหนึ่งโปรตีน FITWHEY 100% ครับ